อ่ะมาปิดท้ายกันจริงๆเรื่อง
อ่าไปเกี่ยวกับเรื่องของ
ม็อบ
ม็อบเลยนะคะแต่ก่อนจะไปม็อบอ่าหรือว่าเราจะเอาผู้ที่จะเข้ามาปราบม็อบก่อนเอาเรื่องของม็อบก่อนแล้วค่อยไปผู้ปราบม็อบ
เอาเอาเรื่องเอาเรื่องผู้จะมาปราบม็อบเมื่อวานเปิดเปิดวาร์ปไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เรื่องของ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนใหม่ชื่อเหมือนพิธีกรกรองข่าวเล่าสถานการณ์
ค่ะ
นะคุณท่าน
สำหรับ
ท่านผบ.สำราญนวลมานะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เป็นพลตำรวจโทแล้วท่านนี้แหละครับ
อืม
นี่นักเรียนนายร้อยรุ่น เท่าไหร่ห้าสิบ
ค่ะตามกราฟิกนะคะมีกราฟิกประวัติอยู่เมื่อวานทำไปนะคะ
นะฮะ อันนี้แหละครับก็นักเรียนเตรียมทหารรุ่นสามสี่ก็ต้องตรงกันนรตรุ่นห้าสิบ
อืม
โดยสรุปท่านผู้ฟังท่านผู้ชม สรุปเลยคือท่านนี่ ค่อนข้างจะเติบใหญ่ อยู่ที่สปส คือหน่วยปฏิบัติการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ ที่เราเรียกว่าหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
เรียกสั้นๆภาษานักข่าวคือผู้การหนึ่งเก้าหนึ่ง อันนี้แหละครับคอฟอควบคุมฝูงชนเราอยู่ตรงนี้หมดคุณปูนา
ค่ะ
ดังนั้นท่านไม่ได้แปลกแยกกับงานนี้เลย แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นนายตำรวจที่โตค่อนข้างเร็ว
ใช่ค่ะ
โตเร็วมาก
โอ้เรียกว่ากระโดดโตไวแซงหน้าเพื่อนๆเลย
นะ ก็ไม่เป็นไรถ้ามีความรู้ความสามารถ
อืม
จะมีความรู้ความสามารถจริงหรือไม่ก็ พิสูจน์กันหนนี้แหละตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวันที่หนึ่งตุลาคม ในการที่จะต้องไปเผชิญหน้ากับ ม็อบหรือการก่อจลาจลย่อยๆนะฮะซึ่งก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบในตอนนี้ เมื่อวานมอบตำแหน่งกันแล้วเหรอ
อืม ค่ะก็เรียกว่ามีการส่งต่อกันแล้วนะคะเมื่อวานนี้แล้วก็ทางด้านของ พลตำรวจโทสำราญนวลมาเองเนี่ยก็ยังได้มีการให้ข้อมูล
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่เข้ามารับตำแหน่งด้วยนะคะซึ่งข้อมูลที่บอกเองเนี่ยก็ พูดยืนยันเสียงอย่างหนักแน่นนะคะที่จะเข้ามารับดำรงตำแหน่ง
ท่านก็บอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจที่มีโอกาสได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ค่ะ
แล้วก็จะสารงานต่อจากท่าน พลตำรวจโทภัคพงศ์นะที่ได้ทุ่มเรทุ่มเทแรงกายใจ จนงานหลายอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ซึ่งส่วนตัวก็จะคงแนวทางที่ดีดังเดิมเอาไว้นะฮะ
ค่ะ
รวมถึงการดูแลบังคับบัญชา โทษรวมถึงการดูแลบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มผู้ชุมนุม
อืม
อย่างที่มีมีแนวทางวางอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
พร้อมกับมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องต่อไป
อืม
นี่นะฮะ ก็มีการมอบ ส่งตำแหน่งกัน นะครับ
ค่ะ
ทีนี้อีกท่านหนึ่งที่จะต้องลุกไม่ใช่แค่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่เกษียณนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ท่านเฉพาะท่านภัคพงศ์นะ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งที่มีบทบาทอย่างสูงเด่นก็คือพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัย วันนี้ท่านก็จะขยับยศเป็นพลตำรวจโท
ค่ะ
แล้วก็ไปรับงานใหม่ที่ภาคเหนือ ในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
อืม อืม
ที่เราเรียนเอาไว้แล้วนะกองบัญชาการนี้ โน่นแหละก็ตัวกองบัญชาการนี่ ที่ตึกทำงานอยู่ที่เชียงใหม่คุณปูนา
ค่ะ
ควบคุมพื้นที่ภาคเหนือหลายจังหวัดทีเดียวเชียงราย
รวมถึงนค อ๋อ ภาคห้าอืม
ภาคห้าเชียงใหม่นะฮะ
เชียงใหม่ค่ะ
นั่นคือท่านปิยะตาวิชัย
อืม
เรียกว่าเมื่อวานท่านก็แถลงกันจนนาทีสุดท้ายท่านปิยะนี่แข็งแรงมากทำงาน
ใช่ค่ะ
สามเดือนหลังนะฮะ ก็เรียกว่าเข้าตา ประชาชนเข้าตากรรมการทีเดียว
อืม
นะครับคนที่จะมาเป็นรอง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็มารับบทโฆษกคนใหม่ ก็คือนายตำรวจที่ หลายคนนักข่าวสายอาชญากรรมจะคุ้นชินเป็นอย่างดีมีบทบาทมีความรู้ความสามารถ
ค่ะ อืม
ชื่อพลตำรวจตรีจิรสันต์
พลตำรวจจิรสันต์แก้วแสงเอกค่ะ
แก้วแสงเอก
อืม
นะครับ
ก็จะมาดำรงตำแหน่งก็คือวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกนะที่ท่านปฏิบัติหน้าที่เลย เมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็มีการแถลงนะคะเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์กลุ่มผู้ชุมนุมด้วยเหมือนกันนะคะก็ถือว่าเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านใหม่ที่เข้ารับตำแหน่งแล้วก็ทำงานเลยเมื่อเช้านี้นะคะก็ได้ดูการแถลงเกี่ยวกับรายละเอียดของม็อบกันก็ มีการแถลงนะคะก่อนที่จะไป รายละเอียดข้อมูลที่มีการแถลงกันในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวที่ล่าสุดนะคะก็มีการนะคะเขาเรียกว่าไปตรวจสอบแล้วก็ไปสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับประเด็นของม็อบที่ใช้บริเวณแฟลตของดินแดงเป็นที่ซ่องสุมแล้วก็เป็นที่หลบซ่อนนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของพลตำรวจ ตรีแต่วันนี้เนี่ยน่าจะเป็นพลตำรวจโทปิยะต๊ะวิชัย ในขณะที่ดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อวานเนี่ยก็ได้มีการทำงานทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อแถลงเอาไว้เกี่ยวกับข้อมูลที่
ครับ
มีการสืบทราบมาที่มีกลุ่มนะคะคนเข้าไปเขาบอกว่ามีวัยรุ่นเด็กๆอะค่ะอายุประมาณ สิบสาม สิบสี่เงี้ยไปเช่าห้องอยู่กันแล้วก็รวมถึงค่ะมีอาวุธพลุต่างๆเนี่ยมากมายก็มีการคาดการณ์กันว่า ม็อบเนี้ยอาจจะได้รับการสนับสนุนนะคะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่เพราะว่าเด็กๆเนี่ยอาชีพก็ไม่มีแต่จะมาเช่าห้องกันอยู่ได้อย่างไรจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อนู่นนี่นั่นแล้วก็บางทีมีการตรวจยศ
อืม ครับ
ตรวจยึดนะคะพบเป็น กระสุนนู่นนี่ด้านบ้างพลุนี่นั่นบ้างแบบหลายแสนเลยอะไรเงี้ยเป็นต้นเดี๋ยวลองไปฟังเสียงท่านสักเล็กน้อยแล้วกันค่ะ อันนี้อีกคลิปหนึ่งนะคะ
ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวแฟลตดินแดงโดยเฉพาะแฟลตหนึ่งและแฟลตอื่นๆนะครับเมื่อวันซืนนี้ ที่เราเห็นว่ามีกลุ่ม ผู้ก่อเหตุ ได้ใช้พื้นที่ของแฟลตดินแดงในการก่อเหตุนะครับในการ ขว้างปาตลอดจนใช้พลุเพลิงพลุไฟ นะครับเผารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้ได้รถตำรวจเสียหายจำนวนสองคัน นะครับ แล้วเราได้มีการประชุมร่วมได้มีการเปิดการร่วมกันเมื่อคืนนี้ นะครับก็มีการให้ข้อมูลข่าวสาร นะครับแล้วก็มีการ ร่วมมือปฏิบัติกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสังเกตได้เมื่อวานนี้นะครับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ได้ใช้พื้นที่แฟลตหนึ่งและแฟลตใกล้เคียงเป็นแหล่งหลบซ่อนตัวเนี่ยไม่สามารถที่จะหนีได้ นะครับไม่สามารถที่จะเข้าไปยังที่พักอาศัยของพี่น้องประชาชน นะครับมีการ ปิดประตู ไม่ให้เข้าไปยังแฟลตนะครับแล้วเราสามารถที่จะล้อมจับบริเวณทางเดินได้จำนวนหลายสิบคน รวมทั้งสิ้นเมื่อคืนนี้เราจับได้ยี่สิบสองคน นะครับหลบซ่อนอยู่บริเวณ ทางเดินของแฟลตดินแดงเนี่ยจำนวนสิบกว่าคน นะครับได้ระเบิดเพลิง นะครับระเบิดไฟ ที่ใช้ในการเผารถตำรวจจำนวนเกือบ หกสิบเจ็ดสิบลูก นะครับซึ่งแหล่งหลบซ่อนตรงนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในบริเวณนั้นทำให้การปฏิบัติการเมื่อคืนนี้เราได้ผลนะครับก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยขอบคุณครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในแฟลตดินแดงนะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะแฝงตัวเป็นชาวแฟลตดินแดงโดยการไปเช่าห้อง นะครับเข้าเช่าห้องต่างๆที่ยังเป็นช่องว่างห้องว่าง นะครับเพื่อที่จะสำแดงตนว่าเป็นชาวแฟลตดินแดง ตลอดจนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่มีการหลบซ่อนในไซต์งานก่อสร้าง นะครับที่หลังแฟลตดินแดงนะครับเพื่อที่จะให้ที่ตำรวจเนี่ยเข้าใจผิด นะครับและเกิดกระทบ กับเจ้าหน้าที่เอ่อเกิดเกิดกระทบกับพี่น้องประชาชนในชาวแฟลตดินแดง ครับ การร่วมของเจ้า
นี่แหละค่ะก็เป็นข้อมูลแถลงบางส่วนในวันนี้เมื่อวานนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของม็อบที่แฟลตดินแดงก็แน่นอนค่ะหลายคนก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะจริงๆมีสื่อมวลชนถามต่อจากเมื่อสักครู่นี้ด้วยว่า
ครับ
มีความเป็นไปได้ไหมว่า กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยน่าจะมีผู้ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยซึ่งทางด้านของพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยเนี่ยก็ได้มีการตอบคำถามสื่อมวลชนประมาณว่าก็ มีความเป็นไปได้เพราะว่าเด็กอายุ สิบสาม สิบสี่เนี่ยอาชีพก็ไม่มีงานทำไม่มีแน่นอนนะคะแล้วก็จะเอาเงินที่ไหนมาเช่าห้องกันรวมถึงมีการซื้ออุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพลุเพลิงนะคะ กระสุนอะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆที่เอามาทำร้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละค่ะก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งชาวแฟลตดินแดงเองก็ขณะนี้ก็ให้ความร่วมมือค่อนข้างดีนะคะอย่างที่ท่านได้บอกเอาไว้ แล้วก็เมื่อวานก็เสนอไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มนะคะวัยรุ่นที่ถูกจับเนี่ยก็คือถูกจับเยอะนะคะรายวันอย่างวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยก็โดนจับไปเนี่ยประมาณ ยี่สิบกว่าคนประมาณยี่สิบสองคนนะคะก็แบ่งออกเป็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแค่เฉพาะเด็กอายุสิบสามเนี่ย สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยรวมๆกันแล้วก็เกือบสิบคนแล้วจากในจากในยี่สิบสองนะคะแล้วก็มีโดนจับทุกวันที่เป็นกลุ่มเด็กและเยาวชนแต่ว่าก็เนี่ยแหละค่ะมันก็เป็นสิ่งที่เราก็เป็นผู้ปกครองนะคะใครที่มีบุตรหลานอยู่บริเวณแถวดินแดงก็ช่วยดูแลสอดส่องกันด้วยเพราะส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเป็นเด็กที่อยู่ในแถวนั้นมาร่วมด้วยก็มีแล้วก็มาจากที่อื่นมาเช่าห้องกันอยู่ก็มีอะไรเงี้ยค่ะอืม
ก็คงต้องฝากไว้ตามนี้แหละครับที่น้องเขาพาดหัวสำราญจิรสันต์เริ่มงานนครบาล ล้างม็อบดินแดง สามนิ้ว สามนิ้วก็แค่นี้อย่างนี้ทะลุฟ้าก็สามนิ้วใช่ไหมคุณปูนา
ใช่ค่ะ
นะ แม้กระทั่งดินแดงแหละครับ ก็ต้องดูวันนี้นี่ไม่ทราบจะมีอีกหรือเปล่านะม็อบที่ดินแดง
ก็เห็นว่ามีการแถลงนะคะทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านใหม่เนี่ยก็ได้มีการแถลงว่าเห็นว่าจะมีการจัดคาร์ม็อบกันอืม
อืม อ๋อนะคือนี่อย่างที่ท่านสำราญนวลมาแถลงนะฮะ บอกว่าคือการบังคับใช้กฎหมายนี่ตอนนี้มันสำคัญที่สุดแล้วครับ คือบางคนรู้มารำคาญเหลือเกินคุณปูนาคุณสำราญกวาดให้หมด พวกหาเนี่ยโทษนะ
อืม
คือบางครั้งเราจะเอาตามใจเราทั้งหมดไม่ได้มันต้องอิงกฎหมาย ต้องใช้หลักกฎหมายนะครับนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ
ค่ะ
ท่านสำราญนวลมาเนี่ยคงจะต้องยึดหลักนี้แหละ เพราะจริงๆท่านก็เป็นคนสาย สายแข็งอยู่แล้ว
อืม
คนเมืองเพชรอ่ะคนเมืองเพชรเนี่ยคุณปูนาไปดูประวัติเนี่ย คนเมืองเพชรนี่ก็
อืม
สายแข็งไม่อ่อนเค็มภาษาคนเมืองเพชรนะนะ
มีพี่ๆแบบว่าแอบกระซิบมาว่าดุท่านค่อนข้างที่จะค่อนข้างดุ
อ่า อ่าแต่ว่าดูแค่ไหนก็ต้องนั่นแหละครับหลังพิงกฎหมาย
อืม
เอาว่าคือนี่แหละครับ ผมเชื่อในภาษาคนเมืองเพชรนะ สายแข็งไม่อ่อนเค็มนะนะ
อืม
ก็คงจะได้พิสูจน์กันครานี้ นะครับวันนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ แต่ว่าม็อบก็คงจะมีการปรับกระบวนท่าหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อต้อนรับ
ค่ะแต่ก็
ผบชนคนใหม่นหนึ่งคนใหม่นะครับ
ก็ไม่แน่นะคะก็อ่ะ
เออ
ปิดท้ายนิดนึงไหมคะจากควันหลงเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นการเล่าให้ฟังนะคะก็ที่มีทางคลิปออกไปว่อนในโลกโซเชียลเลยตอนนี้ที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเขาเรียกว่าโดนโบกเข้าให้ เมื่อกี้เดี๋ยวลองไปดูภาพก็ได้ค่ะให้ดูภาพกันก่อนเกิด
ที่ไหนฮะ
เกิดเหตุนะคะขึ้นที่เนี่ยแหละตรงนนทบุรีน่าจะเป็นบริเวณของท่าน้ำนนท์เนี่ยแหละที่เมื่อวานนี้
อ๋อเมื่อวานท่านนายกกับคณะก็ไปตรวจ่น้ำท่วมใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะ
ดู
แล้วก็ปรากฏว่าก็มีกลุ่มมวลชนกลุ่มก๊วนสามนิ้วเนี่ยแหละไปต้อนรับเลยทีเดียวนะคะไปรอ
กลุ่มคุณไบรท์ชินวัตรป่ะ
ใช่ค่ะไปรอนายกที่บริเวณท่าน้ำนนท์แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปกั้นเอาไว้ไม่ให้เข้าไปบริเวณท่าน้ำนนท์อะไรแบบนี้ก็เกิดเหตุกระทบกระทั่งกันก็มีทางด้านของเนี่ยค่ะ
อ๋อ
พลตำพันตำรวจเอกค่ะวนัชชัย ยิ่ง ยงสมสวัสดิ์นะคะก็เป็นผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีค่ะก็มีการเข้าไปเจรจานะคะกับชายที่ชื่อว่านายกอล์ฟนะคะนายกอล์ฟนี่ก็คือ เป็นหนึ่งในแนวร่วม ฝั่งเดียวกับทางด้านของนาย
ครับ
ชินวัตรจันกระจ่างหรือว่าไบร์ทนั่นแหละนะคะเข้าไปเนี่ยแหละค่ะโบกเข้าที่นะคะด้านหลังท้ายทอยของ พันตำรวจเอกวานัชชัยนะคะก็เรียกว่าเนี่ยแหละค่ะตามภาพเห็นเลยอยู่ดีๆก็เข้าไปนะทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่นะคะก็ถูกจับค่ะดำเนินคดีนะคะแล้วก็มีภาพปรากฏต่อมาหลังจากช็อตนี้ก็คือขึ้นไปยกมือไหว้กันอยู่ที่นี่แหละค่ะ
เราลองดำเนินคดีไหวแล้วก็ยังต้องดำเนินคดีใช่ไหม
บนโรงพัก ก็คือต่อให้ท่านให้อภัยบอกว่าโอเคไม่โกรธเคืองและให้อภัยแต่สุดท้ายยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีอยู่ดีแต่ถูกดำเนินคดีในข้อหาค่ะฝ่าฝืนพรกเนื่องจากการกระทำความผิดซึ่งหน้าเพราะว่าเขาไม่ให้รวมตัวกันนะคะไม่ให้ชุมนุมกันก็เป็นการฝ่าฝืนพรกนั่นเองี
อืม จริงๆม พวกที่ชุมนุมเมื่อวานก็มีอีกหลายช็อตนะไปทุบรถขบวนของนายกด้วย
อืม
แล้วก็นายกก็เมื่อวานก็ต้องยอมไม่ไม่จอดที่ท่าน้ำนนท์นะ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็เรือนี่ก็ต้องไปวิ่งห่างๆจากท่าน้ำนะครับ
อันนี้ก็เป็นภาพของท่านเดียวกันนะคะพันตำรวจเอกวรรณชัยอันนี้คือ
พยายามดึงขานะตำรวจเหรอ
อันนั้นคืออันนี้คือเหตุการณ์ไม่ใช่ที่นนท์ไม่ใช่ที่นั่นท่าท่าน้ำนนท์เมื่อวานอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้ากระทรวงสาธารณสุขตอนนั้นที่ทางด้านของไบรท์ชินวัตรไปรวมตัวกันเรียกร้องเรื่องวัคซีนแล้วภาพนี้ก็ถูกปรากฏว่อนออกไปในโลกโซเชียลซึ่งท่านที่เนี่ยค่ะยืนค่อมผู้ชายใส่เสื้อสีม่วงๆอยู่เนี่ยก็คือท่านพันตำรวจเอกวรรณชัยนี่แหละคือเกิดเหตุกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบก็คือคนที่นอนอยู่ที่พื้นนั่นแหละแล้วท่านเองก็เข้าไปขวาง
ที่ไหน อ๋ออ๋อ
เพื่อปกป้องลูกน้องนะคะว่าไม่ถูกทำร้ายซึ่งท่านเองเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากเหตุการณ์นี้ด้วยซึ่งก็เป็นตำรวจอีกท่านหนึ่งที่หลายคนในโลกโซเชียลเนี่ย ได้เห็นเหตุการณ์เข้าใจเหตุการณ์ก็ให้ความชื่นชมท่านอยู่เหมือนกัน
ครับ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อป สี่ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ